โอเคครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของโนบิตะทีวีนะครับวันนี้ผมก็อยู่กับเด็กน้อยเช่นเดิมครับ ช่องใหม่กำลังจะเกิดนะครับผมเป็นช่องลูกผมเองบีมบีมทีวีไปติดตามกันได้นะครับนี่ไอเสื้อขาวเนี่ย ไปตอนนี้เราก็ไปเล่นในโหมด rank 44กันนะครับไป ด้วยเกม Garena Free Fire เดี๋ยววันนี้เรามาให้เด็กแบกให้เด็กแบก โอ้บ้านผมฝนตกเอ้ยฟ้าร้องนิดหน่อย Let's go มา กูทดสอบเมาส์ แป๊บ แป๊บ ไป เฮ้ย มันยิงตรงไหนวะโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อน เอ้ย เอา สามมันให้ตายหมด อย่าให้มันชุบ
First blood. Triple kill.
โอ้ชนะเฉยว่ะ ชนะเฉยชนะเฉย ไม่ได้ยิงสักตานี่ปืนเทพเรามาแล้วฟามาดฟามาดฟามาด มันกระโดดยิงเลยเราไงวะ Let's go เด็กๆ กูเจอแล้ว เจ็บดิเจ็บดิ เก็บแม่งเลยไม่ให้มันชุบไม่ให้มันชุบไม่ให้มันชุบอย่าให้มันชุบ อย่างน้อยก็ได้คิว1ตัวครับ <laughs> โอ้เกมนี้ไม่ตึงเลยอ่ะมีแต่อ่อนๆนะครับอยากเจอแบบตึงๆอ่ะ อยากเจอแบบตึงๆอ่ะแบบพี่จะเล่นแบบไม่ใส่เกราะเลยเนี่ยเห็นไหม เกราะไม่ต้องใส่อ่ะ โหดจัดนะครับโหดจัดแบบเกราะไม่ต้องใส่ โหดจัดเลยเกราะไม่ต้องใส่ ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเข้าหัว เจ็บเลย เฮ้ยมันก็ตึงอยู่นะเอาไหนวะใครน็อกใครดาว
First blood.
เอาเนี่ยเอาเนี่ย โอ้ มันใช้ลูกซองว่ะ ให้มันได้แต้มบ้างให้มันได้แต้มบ้าง มา เราเป็นสายฟาร์มาสกันนะครับผม โอ้ย
First blood.
อย่ามันชุบ สวย เจ็บหนักเจ็บหนัก เฮ้ย เฮ้ยเจอ อะไรวะ
นี่ ไหวละ เหนื่อยเลย
อัดตัวไม่ตายทุกคน โอ้โห เจอนี่บ้าง แม่งสุดยอดเลยกูลากหัวไม่ติดเฉยๆแล้วมึง ลากหัวไม่ติดเฉยๆแหละ
แม่มาบวกเลย หลบก่อนค่อยบวก เจ็บหนัก แตก
แตกแตกบอกเลยเข้าหัวแตกโผล่หัวมา เก็บมันเข้าหัวแตกบอกเลย <laughs> แตก จังไรสวย เกินไป <laughs> อีกรอบเดียว บอกแล้วอย่าให้พี่ได้เล่นฟ้ามาด ก็งั้นๆน่ะเงาอ่อนนะครับโอ้พวกผมมันเก่งอะครับมาโด เฮ้ยเจ็บเจ็บข้างล่างเจ็บอ้าวกูเจ็บเจ็บวง เรียบร้อยโดนวงแดกไม่น่าขึ้นมาเลยกะจะซุ่มซะหน่อย มอบยอมตายตอนนี้ให้เด็กๆซัดกันเดี๋ยวเรานั่งดูครับท่านผู้ชมเรานั่งดูครับ เก็บมันเด็กๆเก็บ นี่ครับเหลือช่องบิมบีม Channel เอ้ยบิมบีมทีวีนะครับอย่าลืมไปติดตามด้วยครับช่องใหม่กำลังเกิด นี่ครับดูสายโหดดูสายโหดโอ้โห เก็บมันนั่นไง ไม่โดนเบ้า เอ้ยหัวแตกไปดีหัวแตกไปดีโอ้ชนะอะครับ โอเคก็ชนะอะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเช่นเดิมนะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย